สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งกับจุมพิตกับสายลมยามเช้านะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงชีวิตหนิงซีในช่วงสำคัญสำคัญเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ มีทั้งเรื่องท้าทายความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็เอ่อไฮไลท์สำคัญเลยคือ วันแรกที่เสี่ยวเป่าไปโรงเรียน
ครับ ภาพรวมก็คือหนิงซีกำลังพักฟื้นหลังถ่ายหนังจบ แต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องเออคนนั้นที่เหมือนเป็นเงาตามตัวอยู่
ใช่ค่ะ แล้วบทบาทของเธอกับเสี่ยวเป่าก็ยิ่งชัดขึ้นขึ้นท่ามกลางสายตาของคนในครอบครัวลู่ด้วยนะคะ
อืม ซึ่งแต่ละคนก็มองต่างกันไป
ค่ะ ช่วงนี้เราจะเห็นเลยว่าสถานการณ์รอบตัวหนิงซีมันซับซ้อนขึ้น มีทั้งเอ่อศัตรูเก่าอย่างหนิงเซีย
ใช่ใช่ แล้วก็มีภัยใหม่ที่มองไม่เห็นตัวตนชัด
แล้วก็ความผูกพันกับเสี่ยวเป่าที่ลึกซึ้งมากๆค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันส่งผลต่อเธอเยอะเลย
ๆ ลองดูมุมหนิงเสียก่อนไหมครับ เหมือนเขาจะเอ่อรอดูอยู่เฉยๆเลยนะ
ใช่ค่ะ เหมือนรอให้หนิงซีไปชนกับซูอีโมหรืออาจจะกับผู้ใหญ่ในลู่กรุ๊ปเอง
แบบนั่งรอสวยๆ ให้เสือกัดกันเองว่างั้นเถอะ มาที่หนิงซีพอพักไปได้สักสามวันก็มีข้อความจากลู่ถิงเซียวเรื่องเสี่ยวเป่าจะไปโรงเรียน
อ่าใช่ค่ะ พอได้ข้อความหนิงซีก็ใจหายวาบเลย นึกถึงคำเตือนของคนนั้นขึ้นมาทันที
คนที่แบบอยู่ไกลกันคนละโลกแต่เหมือนยังคอยจับตาดูตลอดเวลา
น่ากลัวนะคะทำให้เธอกังวลจนต้องรีบโทรหาแอนนี่เลย
เช็คความเคลื่อนไหวของบอสอีกคนที่ไม่ใช่ลู่ถิงเซียว
ค่ะ บอสของแอนนี่เอง บทสนทนานี้ก็เอ่อน่าสนใจปนอึดอัดนิดๆนะคะ
เล่าเลยครับ เป็นยังไง
แอนนี่ก็เล่าติดติดขัดขัดๆค่ะว่า ไม่กี่วันก่อนเนี่ย บอสไปนั่งเขียนจดหมายรักให้หนิงซี ทั้งคืนเลยนะบนดาดฟ้าเรือยอช
หาเขียนจดหมายรัก ทั้งคืนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนจะเขียนไม่ค่อยได้เรื่องด้วยนะคะ แบบว่าขยำกระดาษทิ้งเต็มไปหมดเลย
โอ้โห แล้วไม่ให้ใครช่วยเขียนด้วย
แอนนี่ยังบอกอีกว่าช่วงนี้บอสมีทหารการในจีนเยอะขึ้น เกือบจะบินกลับมาแล้วด้วย แต่ติดปัญหาเรื่องสินค้าอะไรสักอย่าง
หนิงซีเลยฉวยโอกาสชวนแอนนี่มาเป็นสายลับส่วนตัวซะเลย
ฉลาดนะคะ และเธอก็คิดถึงชีวิตตัวเองตอนนี้เทียบกับเมื่อก่อน
ครับ ที่เมื่อก่อนอิสระ แต่ก็เหมือนเป็ดน้ำไร้ราก
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ถึงมีข้อจำกัด แต่มันมีความท้าทาย มีเป้าหมายเหมือนกำลังตามหาแสงสว่างจริง
เอาละทีนี้มาถึงเช้าวันสำคัญของเสี่ยวเป่าบ้าง หน้าโรงเรียนอนุบาลนี่คือ โอ้โห
ๆ วุ่นวายมาก เด็กๆร้องไห้กันใหญ่เลย
แต่เสี่ยวเป่ายืนนิ่งมาก จับมือพ่อ อีกมือถือกระเป๋าใบเล็กๆ ตากลมๆมองไปข้างหน้า
รอคนเดียวเลยค่ะ รอหนิงซี
แต่พอใกล้เวลา หนิงซีก็ยังไม่มา เสี่ยวเป่าเริ่มงอแงแล้ว
ส่ายหน้าไม่ยอมเข้าโรงเรียน คว้ากระดานมาเขียนตัวโตๆเลย
เสี่ยวเป่าไม่ไปโรงเรียน
พอลู่ถิงเซียวบอกว่าลูกผู้ชายต้องรักษาคำพูดนะ
เขียนกลับทันที เสี่ยวเป่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
โอ้โห พออึ้งไปเลยค่ะ
ขณะเดียวกันในรถที่จอดซุ่มอยู่ คุณปู่คุณย่าก็ลุ้นกันตวงโกงเลย
คุณปู่ลู่ฉงซานก็ยังคงไม่ไว้ใจหนิงซีนะคะ กลัวว่าจะมีแผนทำให้หลานติดเพื่อตัวเองจะได้สำคัญ
ส่วนคุณย่าเหยียนหรูยี่ก็คิดว่า เออ น่าจะตามหนิงซีมาช่วยกล่อมหลานนะ
ค่ะ ซิงอู่ที่ส่องกล้องอยู่ก็รายงานตามจริงว่า เสี่ยวเป่าก็แค่งอนที่พี่สาวหนิงซีไม่มาส่งเท่านั้นแหละ
ตรงนี้เห็นชัดเลยว่าความคิดในบ้านลู่เรื่องหนิงซีนี่อ่างกันจริงๆ
เป็นปมสำคัญเลยค่ะ แล้วจังหวะนั้นเสียงระฆังก็ดังขึ้น
เสี่ยวเป่าเม้มปากตาแดงๆทำท่าจะเดินกลับบ้านแล้ว แต่ทันใดนั้น
เสียงใส ๆ ที่คุ้นเคยตะโกนมา เสี่ยวเป่าสุดที่รัก
หนิงซีมาแล้ว วิ่งหน้าตื่นมาในชุดสีชมพู โผกอดเสี่ยวเป่าแน่นเลย
ยื่นกล่องข้าวลายการ์ตูนให้ บอกว่าเป็นเบนโตะแห่งความรัก ตื่นมาทำแต่เช้าขอโทษที่มาช้า แล้วก็ให้กำลังใจ
เสี่ยวเป่าคือแบบเปลี่ยนจากหน้าเศร้าเป็นยิ้มกว้างทันทีเลยนะ
ใช่ค่ะ ชัดเจนมากว่าผูกพันกันขนาดไหน การมาของหนิงซีคือเปลี่ยนทุกอย่างจริง
แล้วก็มีซีนน่ารักลู่ถิงเซียวแกล้วจองว่า เมื่อกี้ใครบอกจะไม่ไปโรงเรียนนะ
ๆ หนิงซีรีบกอดปกป้องเลย เด็กๆก็ต้องมีงอแงบ้างสิคะ ปกตินะ
แล้วลู่ถิงเซียวก็มองแบบอ่อนโยนมาก แล้วตอบว่า อืม ภรรยาพูดถูกเสมอ
อือหือ ประโยคนี้คือทำให้คนรอบข้างอึ้งไปเลย บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยค่ะ ซิงอู่ยังแปลกใจ
ครับ สรุปช่วงนี้หนิงซีเจอศึกหลายด้านเลย ทั้งภัยจากคนนั้น ทั้งบอสอีกคน ไหนจะเรื่องครอบครัวลู่
แต่ที่สำคัญสุดคือความสัมพันธ์กับเสี่ยวเป่า แล้วเราก็ได้เห็นลู่ถิงเซียวที่เอ่อแสดงออกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าอยู่ข้างหนิงซี
น่าติดตามมากครับ ตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ มีปมให้ลุ้นเยอะเลย
คำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะครับ คือ ท่ามกลางแรงกดดัน ภัยอันตรายต่างๆ นานาเนี่ย สุดท้ายแล้ว ราคาที่หนิงซีอาจจะต้องจ่าย หรือรางวัลที่รอเธออยู่สำหรับการตามหาแสงสว่างในชีวิตครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรกันแน่